Daddy_athome นะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับ สว่านตัว สว่านจีนเนาะนะครับ สั่งมาตัวละ ตัวนี้ได้มาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ กล่องก็จะบูบี้มาหน่อยเนาะเปิดมามีอะไรบ้าง มันก็จะมีแค่นี้เลยที่ผมเอามา ผมเลือกเซตเป็นแบบ แบตก้อนเดียวเนาะ ก็จะมีแบตสองก้อนด้วยก็อีกราคาหนึ่งแค่อยากเอามาลองเนาะเป็นยังไงบ้าง ข้างในเนี่ยเดาเอานะ น่าจะเป็นยี่ห้อนี้นะ ไลซอน <coughs> ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะมี อย่างนู้นอย่างนี้เยอะแยะเลย แต่ว่า ตัวคู่มือเขาเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ โอเค ก็จะมีในกล่องก็จะมี แบตเนาะ แบตสิบหกแอมป์ ที่ชาร์จ แล้วก็ตัว สว่านแค่นั้นเลย มาดูตัวสว่านดีกว่า สว่านเนี่ยนะครับ เนื้องานเนี่ยก็พลาสติกตามราคานะ ก็ไม่ได้ถึงกับว่า เลวร้ายอะไร แต่ก็ไม่ได้ดีมาก มีขอบมีคมอยู่นิดๆหน่อยๆ ตามจุดต่างๆ เล็กๆเนี่ย อย่างนี้ เห็นไหม นี่ แล้วก็ไม่ได้ติดแบรนด์อะไรมาเลยนะครับ ว่างๆมาอย่างนี้เลยนะ ลักษณะการจับก็ใช้ได้นะ อืม ไซส์มันมาตรฐานอะ สว่านไซส์เนี้ย เพราะฉะนั้นการจับก็ เหมือนสว่านไซส์นี้ทั่วไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วแบตมีสามก้อน นี่มีไฟ แอล อี ดี ด้วย มา แล้วก็เป็น brushless นะครับ เขียนว่า brushless ข้างหลัง ก็น่าจะเป็น brushless แหละ เพราะมองดูแล้วไม่มี ไม่มีประกายไฟนะ อ่า ก็เป็นสว่านแบบเท่ๆ ปรับได้สองระดับด้วยนะ หนึ่ง ไม่รู้เสียงมันเปลี่ยนเปล่า แต่ <laughs> ก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะอยากได้สว่านตัวเล็กๆนะครับ ที่มันมีความแปลกนะครับ ก็คือไปเจอตัวนี้เนาะ มันถอดอย่างนี้ได้ครับ นี่ มันถอดหัวสว่านออกมาได้นะครับ มันเป็นตัวล็อก กดลงไปอย่างนี้นะ แล้วข้างในจะเป็นตลับลูกปืน เห็นไหม แล้วก็จะมา มันก็จะมาล็อกกับข้อนี้นะ นะครับ เพื่ออะไร เพื่อข้างในเนี่ย พอถอดหัวสว่านออกเนี่ย มันก็จะกลายเป็นตัวของไขควงครัชเนาะ ผมอยากได้ไขควงที่ไม่ใช่ไขควงกระแทกกระแทกนะครับ <coughs> อยากได้ไขควงครัช จะเอามาใช้งานแบบเล็กๆน้อยๆทั่วไป วิธีการใส่ของเขาเนี่ย มันก็จะใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ข้างในมันจะเป็นเกลียว เอ้ย เป็น เป็นร่องแบบสำหรับรับหกเหลี่ยมแบบนี้นะ ก็อยู่เลย ไม่หล่น แค่นั้นเลยนะ ง่ายมากนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะรับเฉพาะที่เป็นตัวร่องร่องสั้นนะครับ นี่ อย่างนี้ร่องยาวเนี่ยรับไม่ได้นะ อันนี้ของมิวอกกี้ครับ ไม่อยู่นะ เพราะตัวข้อเนี่ยมันมันไปไม่ถึงตรงตัวล็อกมันนะครับ ต้องเป็นแบบข้อสั้นอย่างนี้นะ ผมถือว่ามันค่อนข้างนิ่งเลยนะ แรงใช้ได้เลย แล้วก็มันมีคลัตช์ด้วย นี่คลัตช์แข็งน่าดูเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองไขคลัตช์ก่อนดีกว่าว่า มันแข็งมันอ่อนประมาณไหนนะครับก็จะมีน็อต สักสามตัวแล้วกันนะ อันนี้คลัตช์เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง คัดไม่ตัดสักทีเลย โอ้แข็งมากคลัตช์แข็ง กว่าจะตัด หืม มันใช้ได้จริงไหมเนี่ย คลัตช์เบอร์หนึ่งยังไม่ตัดเลยอะคลัตช์มันแข็งนะครับ อืม ทะลุเลย คลัตช์ค่อนข้างแข็งนะขนาดเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเองนะเพราะฉะนั้นเบอร์อื่นไม่ต้อง พูดถึงเลย ขันได้แน่ๆมันสิบหกโวลต์เนาะ มาดูการจับหัวดอกสว่านดีกว่า อ่ะ หัวจับดอกเป็นเหล็กด้วยนะเนี่ย โห แข็งมากอะ ถือว่าใช้ได้นะเออ แรงอ่ะ สรุปอย่างนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็สำหรับงานทั่วไปไม่ได้เน้นเน้นงานละเอียดนะความแรงถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยนะครับก็ห้าร้อยบาทได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะ ไม่รู้เขาจะไป โอ อี เอ็ม ให้ใครบ้างนะไม่ติดตา <laughs> โอเคสวัสดีครับ